BMW อี สี่สิบหก นะครับ ตอนนี้เราได้ทำการยกเครื่องลงมาแล้วนะครับผม อันนี้คือเครื่องยนต์นะครับ ยกลงมานะฮะ จะมีคราบน้ำมันรั่วหลายจุดเลยนะครับ พวกยางฝาวาล์วอ่างเครื่องอ่างเกียร์ซีลคอหลัง อ่า เดี๋ยวเราจะแก้ไอตัวหัวหมูให้ด้วยนะครับ ส่วนมากชอบรั่วกัน แล้วก็เดี๋ยวจะเช็คพวกลูกรอกต่างๆนะครับ ว่ามีเสียงดังไหม แล้วก็จะมีคราบน้ำด้านในนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราจะถอด ปั๊มน้ำนะครับ มาเช็คดูใบด้วยนะครับ ว่าใบเป็นสนิมก่อนหรือเปล่านะครับ แล้วก็จะมีท่อน้ำด้านในนะครับ พวก กระปุก power นะครับ ที่รั่วซึม แล้วก็มีโอลิง เซ็นเซอร์จุดระเบิดนะครับ ที่ว่าซึมเดี๋ยวเราไล่เก็บให้หมดนะครับผม แล้วก็ในส่วนของช่วงล่างก็จะมี rack นะฮะ rack พวงมาลัย power นะครับ ซึม